ขอออกสตาร์ทกันที่ข่าวของตัวแม่เลยดีกว่า
อืม
นานๆทีจะออกงานนะคะคุณแม่ชมพู่ อารยาคุณผู้ชมขาออกมาทีงานไหนก็ปังงานไหน
นี่
เออ
ก็จึ้งงานไหน
ค่
ม
งานนั้นสุด
ะ
าก
ยอดหน้าผมขย่มมาแบบว่าอุ้ยไม่มีตายใคร
ตะลึงอ่ะ
โอ้โฮ
แต่งานนี้คุณขาขออนุญาตไม่ถามถึงตัวแม่นะเพราะว่าเรื่องตัวแม่เนี่ยเยอะแล้ว
อ่าอ่าอ่
จริง
ถามถึงตัวลูกดีกว่าเจ๊เกลค่ะอุ้ยเรียกได้ว่าทำอะไรก็เป็นที่จับจ้องของเหล่าแม่แม่ป้าป้า
า เออ
FC นะคะถือว่าเป็นตัวลูกที่จึ้งสุดๆนะจุดนี้
โอ้โฮ
ค่ะ
ล่าสุดเจ๊เกลเขามีเพื่อนใหม่นะคะจะมาเพื่อนแบบ
ฮะ
3-4 ขวบด้วยกันไม่เอาค่ะ
อ้าว
เออ
แฟนคลับเขาตั้งฉายาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะลิซ่าเพื่อนเกล
เออ
เฮ้ยรุ่นใหญ่เลยเหรอ
นี่ ระดับนี้ต้องมีเพื่อนแบบคนดังระดับโลกค่ะเพราะว่าพี่ลิซ่าเขาบุกไปถึงบ้านแม่ชมวันก่อนนู้นนะคะมาเล่นกับเจ๊เกลจริงๆคุณผู้ชมว่าก็ว่าไปศิลปินระดับโลกขนาดลิซ่าเนี่ยยังโดนแอบิเกลตกเรียบร้อย
อา
จริง
แล้วนะคะ แล้วประเด็นต้องบอกงี้ล่าสุดเจ๊เกลไม่พูดภาษาไทยนะคะ
ฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่พี่ลิซ่ามาอุ้ยพูดอะไรรู้ไหม
พูดภาษา
อะไร
안녕하세요
เออเกาหล
เออ
เจ๊เกลพูดเกาหลีได้คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้แม่ชมเล่าให้ฟังว่าอุ้ยพอเจ๊เขาเห็นพี่ลิซ่าเท่านั้นแหละ
ี เออ
เก็บอาการไม่อยู่
อืม
ชอบพี่ลิซ่ามากคือดูคลิปพี่ลิซ่าวนๆมาหลายครั้งแล้วไงพอได้เจอตัวจริงก็
อ่า
อืม
กรี๊ดกราดรับแขกกันเลยทีเดียวมาหาเจ๊เกลทั้งทีมีหรือเจ๊จะพลาด
ค่ะ เออ
เออ
เต้นท่า signature twerk twerk ให้พี่ลิซ่าดูค่ะ
นี่
โอ้
เตรียมเดบิวต์
ย
ๆๆๆเออ
ด้วยนะคะงานนี้ไม่รู้ว่าจะเอ็นดูพี่ลิซ่าหรือว่าจะเอ็นดูเจ๊เกลก่อนดีค่ะ
อืม
ก็ดีดารับแขกดีค่ะ รับแขกดีก็ออน ก็เต้นก็อะไรอย่างเงี้ย เกลเขาก็จำได้เขาก็คิดถึงอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากก็เล่นกับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จุ่มกันอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นใช่
นี่ไง
นี่
ลูกตัวแม่ที่แท้ทรูค่ะ
เอ
เออ
ไปกันต่อคุณผู้ชมค่ะนิชาณัฐนิชาค่ะล่าสุดวันเกิดพี่โตโน่โชว์หวานให้เห็นกันอีกแล้วนะคะ
อ อืม
ลงคลิปอัปเดตหวานหวานที่พังงาถูกต้องหลายคนบอกเลยว่าสู่ขิตอย่างสงบศพสีชมพู
ช่วงนี้หวานบ่อยนะ
เอ
โอ้โห
ก็คือตุยเย่ไปแล้วนั่นเองนะคะทน
อ
เออ
ค่ะ
ความหวานเขาไม่ไหวคุณผู้ชมดูแคปชั่นนะเขามีลูกเล่นให้ทายใจกันนะคะ นี่จงเติมคำในช่องว่างเขาว่าอย่างนี้ไม่รู้จะเติมว่าอะไรดีเนาะ
เออเออ
นักข่าวรีบถามเลยค่ะนิชาแล้วเราต้องเติมคำว่าอะไรคะถึงจะเป็นคำที่ถูกใจ
เอ้
สิ
คำพิเศษสำหรับพี่โตโน่
ย
รู้ไหมชีตอบว่าอะไร
ตอบว่าอะไรคะ
ไปฟังชีกระซิบหน่อยดีกว่าเขาบอกว่าเขาอยากจะพิเศษกัน2คน
อุ้ย
แล้ววันเกิดปีนี้น่ามีเซอร์ไพรส์ด้วย
เออ
ซื้อรองเท้าที่พี่โตโน่อยากได้แสนดีข่นาดนี้น่ารักขนาดนี้อุ้ยส่ง
นี
location ให้หน่อยอะหลงแย่เลย
โอ๊ย
มีวันหนึ่งไปเดินช้อปปิ้งกันค่ะ คือจริงๆพี่โน่เขาซื้อไปคู่หนึ่งแล้ว เป็นคู่สีดำที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาอ่ะก็ชอบคู่นี้เหมือนกัน แล้วหนูก็เลยเก็บเอาไว้ว่า เอ้ย เขาชอบคู่นี้เผื่อมีโอกาสแบบจะซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็วันเกิดพอดี แล้วก็เราเองก็มองว่ารองเท้าคู่นั้นสวยมากอะไรอย่างเงี้ย ก็คู่ควรที่จะให้เขาใส่ หนูขอไม่บอกทุกคนแต่ขอไปบอกเขาเองดีกว่า ไม่ค่ะ มันไม่ต้องงานนี้ก็พิเศษได้ตลอดค่ะ
าน
ต้อง
เวอร์เบอร์แรง
เวอร์
เทศกาลไหนก็พิเศษได้ตลอดคุณสังเกตดีๆแม้ไม่ใช่ว่ามีความรักแล้วมันสวยขึ้น
ค่ะ
อา
หลายคนบอกอยากรู้เคล็ดลับนางฟ้าของนิชาไปทำอะไร
แต่เขาสวยขึ้นจริงๆนะเมื่อกี้
คือมันพุ่งจริงๆออร่ามันแบบอลังการงานสร้างก็เปิดเผยไปเลยไม่ต้องปิดค่ะ
โอ้
อืม
นิชาบอกเลยว่าหนูเนี่ยบินลัดฟ้าไปเกาหลีคุณพี่
อืม
เปลี่ยนจมูกซีรีส์ใหม่ก็คือถอดซิลิโคนอันเดิมเปลี่ยนปุ๊บงานมาปั๊บค่ะแล้วบอกเลยว่าใครจะยื่นเรฟเอารูปนิชาไปยื่นให้หมอบอกได้เลยค่ะไม่ห่วงนะคะตั้งแต่เปลี่ยนมาเงินกับงานเนี่ยเข้ามาไม่หยุดเลยจ้า
เอ้ย อ่ะ อุ๊ยสวยอ่ะ เหมือนเปลี่ยนโหงวเฮ้งด้วยน
เลิศเนาะ
ถูกต้อง
ะ
ทรงนิชาแล้วกันค่ะ เพราะว่าพยายามทำให้เหมือนเดิม แต่ว่ามันปลอดภัยขึ้น ไม่ติดเลยค่ะ แคปไปได้เลย แคปไปได้เลย งานต่างประเทศก็เข้ามาเรื่อยๆค่ะ ก็พร้อมรับทุกอย่าง <laughs> ถ้าอะไรที่ดีๆจะเข้ามาเราก็แบบพร้อมรับอยู่แล้ว
ทำปุ๊บงานเข้าเงินเข้าปั๊บ ว่าแล้วลางานสัก3 เดือนพวกเรา
อืม
เออ
เอาแล้วงานนี้คุณผู้ชมขาไม่ได้มีแค่นิชาที่สวยอลังการอยู่นะบอกเลยว่างานรวมคนสวยนี่
โอ
อุ๊ยออน้นี
เมื่อวานนี้
ย
่
ออนนี่เกาหลีตัวจริงเสียงจริงมาด้วยค่ะพี่สาวคนสวยฮันโซฮี
สวย
ใจ
ห้างแทบ
มาก
ละลาย
แตกคุณเอ้ยเสียงกรี๊ดแฟนคลับแห่มารอกันตั้งแต่เช้าและฉันบอกเลยว่าเห็นมากับตาเนื้อ
อา อืม
ผิวสว่างเหมือนพกสปอตไลท์มาเอง
ขาวมากอ่ะ
มอบมงให้เลยค่ะใดๆก็คือความน่ารักของสาวฮันโซฮียิ้มทีโลกเป็นสีชมพูเลยแบบนี้แหละค่ะ FC ชาวไทยตกแล้วหลงรักแล้วหลงรักอีกค่ะ
นี่น่ารัก
โอ้ยออนนี่น่ารัก
เขามาแบบ
มากเลย
มากอ่ะ
ชิลๆไม่ถือเนื้อถือตัวให้ยิ้มให้เดินให้มูฟทำอะไรทำหมด
เออ เมื่อวานแฟนๆเขาไปรอที่สุวรรณภูมิกันใช่ป่ะออนนี่ถึงกับแบบเอาเข่าอ่ะทรุดลงไปกับพื้นแล้วแจกลายเซ็นอย่างนี้เลยจ้า
น่ารักมาก ค่ะ นี
นี่
service แฟนคลับนี่สุดยอด่
่ ใช นางเดินไปแล้วแล้วนางก็เดินกลับมาหาแฟนคลับนะมาไฮทัชแฟนคลับทุกคนด้วยน่ารักที่สุดเลยนะคะ
สาว โอ้ น่ารัก